สวัสดีครับฟูจิครับเมื่อวานเราคุยถึงเรื่องทำไมเราถึงปากเหม็นมากขึ้นหลายเท่าคำตอบก็คือมันมาจากหน้ากากใครยังไม่ดูต้องรีบกลับไปดูหน้ากากมันทำให้เราอ้าปากข้างในโดยไม่รู้ตัวเมื่อเราอ้าปากทำให้เราปากแห้งเมื่อปากแห้งก็มีแบคทีเรียมีเชื้อโรคเพิ่มขึ้นแล้วทำให้ลิ้น เปลี่ยนสีแล้ววิธีการแก้ไขการปากเหม็นคนที่ทำงานใกล้ชิดกับคนอื่นปากเหม็นนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยครับแล้วก็เป็นปัญหาระดับโลกใครยังไม่ดูรีบไปดูคลิปเมื่อวานนี้นะครับและในวันนี้มีปัญหาข้อใหญ่2ข้อก็คือข้อที่2คือการทำให้เราเป็นหน้าย่นผิดปกติแก่เร็วผิดปกติมันมาจากหน้ากาก มีปัญหาที่เขาถามว่าทำไมชั้นหมู่นี้แก่เร็วผิดปกติสืบไปสืบมามันมาจากหน้ากากฮะมันมาจากหน้ากากก็เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นการขยับหน้าน้อยลง หน้ากากเนี่ยทำให้เราขยับหน้าน้อยลงเกี่ยวอะไรกันเหรอเราไม่รู้กันมันมีผลวิจัยแล้วก็มีคนที่เดือดร้อนเรื่องนี้คนที่รักสวยรักงามต้องดูให้ได้ พร้อมไหมครับไปดูกันเลย หน้ากากทำให้รอยย่นเพิ่มขึ้นเธอบอกว่าทำให้รอยย่นเพิ่มที่หน้าเธอเป็น esthetician แล้วก็ใส่หน้ากากมาครึ่งปีแล้วก็ตกใจตอนที่เธอถอดหน้ากากแล้วมาถ่ายรูปเพื่อที่จะทำบัตรประชาชนแล้วทำไมหน้าย่นผิดปกติมันย่นเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอเธอตกใจมากครับ
その時に写真を見て、あれ、
ฉันตกใจมากเลยที่ถ่ายรูปทำบัตรประชาชนทำไมรู้สึกแก่เร็วขนาดนั้นเชียวเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอนี่คือภาพก่อนโควิดก่อนใส่หน้ากากตอนนี้ช่วงที่อยู่ในโควิดก็เลยใส่หน้ากากกันเยอะแล้วทำไมรู้สึกว่าหน้าย่นมากขึ้นคิดไปเองหรือเปล่าหน้าย่นแล้วก็รอยตาต่างๆต่ำลงคิดไปเองหรือเปล่าเพื่อนๆลองจินตนาการดูว่าหน้าย่นจริงหรือเปล่าครับไม่ใช่เธอคนเดียวคุณอาโอยากิเธอก็เหมือนกันครับเธอบอกว่านะครับไม่ได้เจอเพื่อนมาครึ่งปีนะครับเพื่อนบอกว่าเธออ้วนขึ้นหรือเปล่าเธอบอกว่าเธอไม่ได้อ้วนขึ้นเอ้าแล้วทำไมอะไรเกิดขึ้นล่ะอ๋อพอมาดูปุ๊บเพื่อนบอกว่าหน้าเหลี่ยมมากขึ้นหน้าใหญ่มากขึ้นเกิดอะไรขึ้นเหรอเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่น้ำหนักไม่ได้ลดแต่ทำไมดูหน้าใหญ่ขึ้นแล้วก็หน้าบานมากขึ้นเพราะอะไร
体なくなるっていう情報たんです。あれ、死活になってないかなっていう、そんな感じになってるかなって、
รู้สึกหน้าของฉัน มันบานขึ้นเหลี่ยมมากขึ้นค่ะ
ちょっと最近は、はい、
รู้สึก ไม่ดีเลยค่ะ
思って。
และคุณยามาอุจิมิยุกิเธอบอกเธอเป็นหนักมากหน้าย่นมากเปลี่ยนแปลงเยอะมากเมื่อครึ่งปีที่แล้วตอนเธอมาแต่งหน้าตอนเที่ยงแล้วทำไมหน้าของฉันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้เลยย่นเยอะขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นฉันเมื่อฉันดูที่กระจกแล้วเฮ้ยตกใจรอยย่นของฉันมันเพิ่มขึ้นเร็วขนาดนี้เชียวเหรอตกใจจริงๆช็อกเลยค่ะและทางหลานก็บอกว่าทำไมหน้าย่นขึ้นจังเลยคุณป้าและก็โดนหลานพูดด้วยว่าคุณป้าหมู่นี้รอยย่นเพิ่มขึ้นตกใจเลยค่ะนี่คือภาพเมื่อปีที่แล้วหน้ายังสวยยังมีความแข็งแรงอยู่ผิวพรรณก็ดีอยู่เมื่อเทียบกับปัจจุบันนี่คือ1ปีที่แล้วนี่คือปัจจุบันรู้สึกว่าหน้าตกแก้มตกมากขึ้นเป็นห่วงจังเลยค่ะอนาคตฉันจะเป็นยังไง เราอยากรู้จริงๆครับว่าหน้ากากแค่ปีเดียวเนี่ยทำให้หน้าย่นขนาดนั้นเชียวเหรอทั้งนั้นที่หน้ากากมันเป็นหน้ากากที่เบาๆ มันไม่มีอะไรนี่ แต่ทำให้หน้าย่นขนาดนั้น ต้องมาดูที่ผลวิจัยให้นักวิจัยและเป็นอาจารย์ท่านชื่อโอกุดะเธอถนัดเรื่อง MRI อาจารย์ช่วยเช็ครอยย่นของคุณยามาอุจิหน่อยได้ไหมครับมาวัดกันดูดีไหมคะ มาลองกันเลยค่ะ ในกรณีนี้ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูงใช้ไม้บรรทัดวัดก็พอ มาวัดกันเลย ดูจากรูปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนเราจะรู้ได้ยังไงใช้ตำแหน่งจมูกแล้วมาดูว่าหน้าตกไปประมาณไหน นี่คือภาพ 1 ปีที่แล้วและภาพปัจจุบันของ 1 ปีที่แล้ว เธอบอกว่าจุดที่สูงสุดของแก้มอยู่ข้างบน เวลาผ่านไป 1 ปี จุดสูงสุดของแก้มมันลดลงครับ นี่คือจุด นี่ครับลองใส่จุดดูอยู่สูงกว่า พอเวลาผ่านไป 1 ปีลดลงมาถึงขนาดนี้เชียวเหรอตกใจยังเลยหน้าฉันเป็นอย่างนี้เลยเหรอถ้าตีเส้นจะเห็นผลต่างมากกว่านี้อีกมาดูกัน โอ้ยต่างกันเลยอย่างนี้เลยเหรอและรอยพับของจมูกครับถ้าอายุมากขึ้นนะครับรอยพับจมูกจะตกลงก่อนหน้านี้ 92 องศาตอนนี้เหลือแค่ 80 องศาเท่านั้นเองแค่ปีเดียวนี่นะ1 ปีเปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้ไม่ใช่เพราะความแก่แต่เป็นเพราะเหตุผลใดจากการสอบถามรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของหน้าผู้หญิง 26% ผู้ชาย 10% เลยจากผู้ชาย 651 คนผู้หญิง 349 คนงั้นเราต้องมาทดลองกันจริงๆเลยนี่ไม่ใช่แต่งหน้าเรากำลังใส่เซ็นเซอร์เพื่อเช็คกล้ามเนื้อที่หน้าวันนี้เราให้อาจารย์ซึกาฮาระเป็นนักคิดค้นวิจัยเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหน้ามาตรวจดูมาดูกล้ามเนื้อที่หน้าตรงนี้เขาเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าไดเคียวโคสึกิงนะครับกล้ามเนื้อที่หน้ามีการยกหน้าขยับหน้าขึ้นมาทำให้หน้าย่นหรือหน้าเต่งตึงได้มันอยู่ที่กล้ามเนื้อตรงนี้มาจับตาดูว่าเขาใช้กล้ามเนื้อตรงนี้กันยังไงก็มาฝึกคุยกันนะฮะคุยกันตลกตลกอยากทำอะไรกันบ้างดูรอยหน้าของเธอนะครับรอยหน้าเธอว่าเธอขยับกล้ามเนื้อที่หน้ากันยังไงฉันอยากไปเที่ยวค่ะไปกินเหล้ามาดูเครื่องตรวจกล้ามเนื้อที่หน้าเวลาเธอขยับหน้าเยอะเวลายิ้มจะมีการขยับกล้ามเนื้อที่หน้าเยอะนั่นเองครับเห็นไหมครับขยับเยอะเลยต่อไปมีการทดลองโดยการใส่หน้ากากแล้วให้พูด เธอก็ใส่ไปพูดไปคำตอบออกมาครับก็คือตอนใส่หน้ากากแล้วเนี่ยดูเธอยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดเยอะนะครับเหมือนกับการที่ไม่ใส่หน้ากากแต่คำตอบออกมาครับว่าการใส่หน้ากากจะทำให้เรามีรอยยิ้มหรือการขยับกล้ามเนื้อน้อยโดยการดูข้อมูล Data ตรงนี้ครับตรงนี้ครับเห็นไหมมีการขยับน้อยกว่าการขยับหน้าจริงๆครับน้อยกว่าการถอดหน้ากากเราไม่ได้เช็คแค่คนเดียวเราเช็คหลายคนนี่ก็คือคนเดียวกันตอนถอดหน้ากากกับตอนที่ใส่หน้ากากจะมีการขยับของกล้ามเนื้อที่หน้าน้อยต่างกันมาดูครับมาดูครับต่างกันเลยเราไม่เคยรู้ผลวิจัยอย่างนี้มาก่อนใช่ไหมครับคุณผู้หญิงคนนี้ยิ่งเห็นชัดเจนเลยครับลองดูนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะด้านนี้ขยับเยอะเลยด้านนี้แทบไม่ขยับเลยครับจับตาดูดีๆอีกครั้งหนึ่งครับด้านซ้ายคือถอดหน้ากากนะครับขยับกล้ามเนื้อเยอะกว่าด้านขวาต่างกันเลยฮะเห็นไหมฮะดูดีๆครับมาดูผลครับนี่คือนางสาว A B C และตรงนี้คือตอนที่ทุกคนพูดโดยไม่ใส่หน้ากากในด้านนี้คือตอนหลังจากที่ใส่หน้ากากแล้วขยับกล้ามเนื้อน้อยลงครับนางสาว A ครับมีการขยับกล้ามเนื้อน้อยลงถึง 39% ลดลงไป 39% นางสาว B ลดการขยับถึง 37% นางสาว C ลดถึง 66% เลย โอ้โห และนักวิจัยเรื่องการขยับหน้าอีกท่านหนึ่งครับ คุณฮูจิมุระอธิบายว่า
表情模倣っていう現象が
การขยับหน้ากล้ามเนื้อของเรา
あるんですけれども、その相手がにっこり笑ってると自分も思わずこう笑ってしまったりですとか、
จะเกิดขึ้นโดยถ้าอีกคนหนึ่งที่คุยด้วย เขาคุยแล้วเขายิ้ม เราก็จะยิ้มตอบ
相手が悲しい顔をしてると自分も眉を下げて悲しい顔になってしまうということがあります。
และถ้าเขาทำหน้า เครียดเราก็จะเคร่งเครียดตามเขาเป็น mirroring เป็นการตอบ ดังนั้นมนุษย์เราถ้าเห็นรอยยิ้มจากคนอื่น เราก็จะยิ้มตาม เหมือนทารกเขาให้ความรักเราเขายิ้มเราเราก็จะยิ้มตอบเป็นการตอบสนองของมนุษย์นั่นเอง เธอก็บอกว่าการใส่หน้ากากทำให้ต่างคนต่างไม่เห็นสีหน้า ไม่เห็นรอยยิ้มซึ่งกันและกัน ก็เลยมีการ communication หรือสนทนากันต่อเนื่องส่งรอยยิ้มซึ่งกันและกัน
手元が隠されてしまっているので、表情模倣が起こりにくいっていうことは一つある。
ได้ยากนี่คือเหตุผลของการทำให้ขยับกล้ามเนื้อน้อย เรามีวิธีการฝึกกล้ามเนื้อแก้มไม่ให้ย่นหรือเปล่าครับ มีครับเขาเรียกว่านิปานิปะไทโซ ไทโซแปลว่าออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบนิปานิปะทำยังไง หนึ่งในนั้นคือการยิ้ม คนเคยบอกไหมครับว่ายิ้มบ่อยๆ เดี๋ยวจะเกิดรอยย่นจริงหรือเปล่า มาดูกัน อาจารย์บอกว่ากล้ามเนื้อแก้มเนี่ยลองจับดูเราจะรู้เวลาเรายิ้ม ลองจับดูครับแบบนี้
ニコッと笑ってみて
ลองยิ้มดูแล้วจับแก้มตรงนั้นดูสิ
中で筋肉が収縮して動いてるのがわかりますか？
รู้สึกถึงกล้ามเนื้อกำลังหดแล้วก็ยกขึ้นอยู่ใช่ไหม
はい、そうなんです。
นั่นแหละคือกล้ามเนื้อเลย
これをギュッと
ยกมันขึ้นยกมันขึ้น
引き寄せることで頬を高く持ち上げる。
คำว่านิปะนิปะคำว่านิเนี่ยเวลาเพื่อนๆพูดคำว่านิดูนะครับ พอพูดนิปุ๊บแก้มกำลังจะยกขึ้น เมื่อยกเนี่ยนะครับจะทำให้เราฝึกยกกล้ามเนื้อแก้มครับ หลังจากนั้นเรายกแก้มค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ ดูนะครับ 1 2 3 4 5 ดังนั้นผ่อนแรงลงไปให้หน้าตกลงไปทำแบบนี้ 5 วินาที มาทบทวนการฝึกแบบยกกล้ามเนื้อนิปะนิปะนะครับ การยกก็คือนินะฮะพูดคำว่านิเนี่ยกล้ามเนื้อจะขึ้นเป็นการยกกระชับแก้มนะครับ แล้วก็ปะก็คือลดกล้ามเนื้อลงมาครับทำ5วินาทีวันละ 10 ครั้งครับมาทำพร้อมกันครับ 1 2 3 นิ ยกเต็มที่นะครับยกเต็มที่นิ ครั้งที่ 2 นิ แล้วก็ลงแล้วนิปะนิปะการออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็เหมือนกับการออกกำลังกายแขน ถ้าเราวิดพื้นบ่อยๆแขนเราก็จะแข็งแรง ถ้าเราไม่วิดพื้นกล้ามเนื้อเราก็จะลีบลงลีบลง กล้ามเนื้อหน้าก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกันครับ ถ้าเรามีการยกหน้าฝึกกล้ามเนื้อหน้าบ่อยๆ หน้าก็จะแข็งแรงด้วยครับ นิปะนิปะ เดี๋ยวมาดูผลวิจัยต่อครับ หลังจากที่ฝึกนิปะนิปะ ฝึกกล้ามเนื้อยิ้ม ผ่านไป2อาทิตย์หน้าตาเธอจะกระชับขึ้นหรือเปล่ามาดูกัน ผ่านไป 2 อาทิตย์ครับ นี่ก็คือเธอตอนที่ก่อนใส่หน้ากาก พอใส่หน้ากากผ่านไป 1 ปีครึ่งปี ดูสิครับว่ารอยร่องแก้มตรงนี้เปลี่ยนไปเป็น 80 ก็คือตกลงมา และคราวนี้เธอฝึกยิ้มกันจริงๆ ยิ้มทุกวันทุกวันทุกวันฝึกยิ้มนิปานิปะนะครับทำให้เธอมีกล้ามเนื้อแก้มที่แข็งแรงนะครับกลับมาถึง 91 องศาแล้ว เกือบเหมือนเดิมเลยแทบเหมือนเดิมเลยครับ เอาไม้มาวัดดูก็จะรู้ว่าดูสิครับว่าส่วนที่สูงที่สุดของแก้มอยู่ด้านบนตรงนี้ก็คือส่วนที่สูงที่สุดของแก้มมันตกลงมา มันยกกระชับกลับขึ้นมาได้แบบนี้สุดยอดไหมครับ และในครั้งนี้เธอตั้งใจเต็มที่ ท่านอาจารย์บอกว่าวันหนึ่งให้ฝึกวันละ 10 ครั้งก็พอ แต่วันนี้เธอฝึกเช้ากลางวันเย็นอย่างละ 10 อย่างละ 10 อย่างละ 10 ก็คือ 30 ครั้งเลย ก็เลยกลับคืนมาได้ และในปัจจุบันที่ญี่ปุ่นเขามีการวัดสมรรถภาพทางปากของคนด้วยนะครับ เช่นนะครับ 1 ดูความสะอาดของปาก ดูปากที่แห้งหรือเปล่า แล้วก็พลังในการเคี้ยว และพลังในการขยับปาก แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแรงกดของลิ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการกลืนต่างๆ นี้ จะดูสมรรถภาพทางปากทำให้สำคัญต่อการเป็นอยู่ หรือการใช้ชีวิตของคนนะครับ ที่ประเทศไทยมีหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ถ้ามีจะดีมากๆเลยครับ หรือไปบอกคุณหมอนะครับให้เขามีการบริการแบบนี้ก็จะเป็นธุรกิจใหม่ที่จะช่วยผู้คนได้เยอะ และผู้คนก็จะมีรอยยิ้มมีความสุข และคุณหมอก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ อันนี้ดูแรงกัดเขาเช็คอะไรดู และถ้าตรวจดูสมรรถภาพทางปากไม่พอนะครับก็ถือว่าอยู่ในการรักษาของรัฐบาลญี่ปุ่น หรือจะได้ใช้ประกันสังคม หรือประกันสุขภาพของประเทศญี่ปุ่นได้ เป็นไงครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะพยายามมาแปลนะครับ ตอนนี้เวลาไม่ค่อยมี แต่ก็จะพยายามมาแปลนะครับตอนนี้จะตัดต่อการพูดการหาข้อมูลต่างๆ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงครับคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวไทยในหลายที่การหาวิจัยการหาข้อมูลนี่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ยากนะครับก็คิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่ของเราครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ